ครับวันนี้ก็มาเดินเที่ยว สวนน้ำสวนสยาม ร้อยเดียว หมวก ใบละร้อย ซื้อไปเยอะแล้ว
ห้องห้องน้ำอยู่ไหน
ไหน ห้องน้ำนู่นอยู่นู่น
นะ
อยู่นู่น ถ่ายรูปวัวไหม เนี่ย ถ่ายปะ อืมไปโอเค ฮะ
นี่
ยากรอบเลยทั้งเลย อะไรไหม นะ นะ เสื้อ ก็มีนะครับ นะครับ บางกอก นะครับ อินเดอร์ ดินเนอร์เธียเตอร์ครับ มาเที่ยวได้นะครับอยู่ที่สวนสยามเสรีไทยครับ ครับนี่เป็น สะพานครับ รักษาประเพณี โบราณนะครับ ครับนี่ก็อีกฝั่งนะครับ สวยงามมากครับผม เดินทางต่อนะครับ
ไปไหน มันมีอะไรของมัน
ลึกเข้าไป ภูเขาไอ้ไดโนเสาร์ ที่พ่อถ่ายรูปคลิปตรงนี้ นี่นะครับ อ่าครับมาเลยครับ แบงบางกอก เธียเตอร์นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ สวนน้ำ สวนสนุกครับ จะไปเราเข้าไป ฟู้ด ฮาวครับดินแดนเนี่ยไดโนเสาร์ ประตูบางกอกพาหุรัตน์นะครับ อ่าเขาเรียก ครับแล้วก็มาดินแดนไดโนเสาร์นะครับ ด้านใน ค่าผ่านประตูสองร้อย สองหนึ่งร้อย
ในแนวคุณบอก
ที่บางกอกเวิลด์ฟู้ดฮอลล์นะครับ มาเที่ยวได้นะครับ ว่างๆก็วันหยุดก็พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ ดินแดนไดโนเสาร์ ไปบนหัวอีกบ้าง นะเออ เดี๋ยว เสือเสือตก พลาดให้ดี ไปร้านอาหารด้วยนะครับ อยากทานอาหาร ก็สั่งทานได้นะครับ นี่ครับ ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์ ไปหมดแล้ว เนี่ยเออ หันหลังหันหลังเขาเนี่ยเจ้าฉากเจ้าฉาก เออเจ้าฉากตรงนี้ หันหน้านั่นน่ะเออโอเค ประหยัดฟิล์ม นั่งก่อนไหม ที่ชาร์จแบตไม่ได้มา มีกับข้าวมีอะไรขาย กล้องอะไรกล้องไม่ไม่โฟกัสมา
เสา
อ่ะไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์